ทุกปัญหาที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตมนุษย์ ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำลายเรา แต่เกิดขึ้นเพื่อสอนเรา หากวันนี้ท่านกำลังทุกข์กำลังสับสนกำลังมองไม่เห็นทางออก ขอให้รู้ไว้เถิดว่า พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้มนุษย์สิ้นหวัง แต่ทรงสอนให้ตั้งสติ แล้วมองปัญหาตามความเป็นจริง เพราะเมื่อใดที่สติเกิด เมื่อนั้นทางออกจะปรากฏขึ้นทันที เจริญพร สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สุขใจได้ฟังธรรม ช่องเล็กๆที่ตั้งใจส่งต่อคำสอนของพระพุทธองค์ เพื่อเป็นที่พักใจให้กับผู้ที่เหนื่อยล้า ผู้ที่กำลังแบกภาระชีวิต และผู้ที่กำลังถามตัวเองว่าทำไมชีวิตถึงยากเช่นนี้ ในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่มีคำสอนใดที่กล่าวว่า ชีวิตจะต้องราบรื่นตลอดไป แต่ทุกคำสอนล้วนชี้ไปที่ความจริงว่า ชีวิตมีทั้งสุขและทุกข์ และผู้ที่จะอยู่กับโลกนี้ได้อย่างไม่พัง ไม่หลง ไม่จม คือผู้ที่มีสติ สติเป็นธรรมะข้อแรกที่พระพุทธองค์ทรงเน้นย้ำอยู่เสมอ เพราะสติคือประตูของปัญญา หากไม่มีสติ ปัญญาจะไม่เกิด หากไม่มีปัญญา เราจะมองทุกปัญหาเป็นศัตรู เป็นหายนะ เป็นความล้มเหลว ทั้งที่แท้จริงแล้ว ปัญหาคือครูที่มาในรูปแบบที่เราไม่ชอบ คนส่วนใหญ่มักถามว่า ทำไมฉันทำดีแล้วชีวิตยังเจอปัญหา ทำไมฉันตั้งใจแล้วเรื่องร้ายยังเกิด คำถามเหล่านี้ไม่ได้ผิด แต่สิ่งที่ทำให้ทุกข์คือการถามโดยไม่มีสติ เพราะเมื่อถามด้วยอารมณ์ คำตอบที่ได้จะมีแต่ความฟุ้งซ่าน ความโกรธ และความน้อยใจ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า เมื่อปัญหาเกิด อย่าเพิ่งรีบหนี อย่าเพิ่งรีบโทษใคร อย่าเพิ่งรีบตัดสินชีวิต แต่ให้หยุด หยุดความคิดที่วิ่งวุ่น หยุดอารมณ์ที่กำลังร้อน แล้วตั้งสติรู้ว่า ตอนนี้ทุกข์กำลังเกิดขึ้น เพียงแค่รู้ว่าทุกข์เกิดขึ้น โดยไม่ผลักไส ไม่ต่อต้าน ไม่ด่าตัวเอง ใจก็เริ่มคลายลงแล้วครึ่งหนึ่ง เพราะความทุกข์ที่หนักที่สุดไม่ใช่ปัญหา แต่คือการไม่ยอมรับว่าปัญหากำลังเกิด หลายคนพัง ไม่ใช่เพราะปัญหาใหญ่ แต่พังเพราะใจเล็กเกินไปจะรับปัญหา และใจที่เล็กนั้นไม่ได้เกิดจากความอ่อนแอ แต่เกิดจากการขาดสติ พระพุทธองค์ทรงเปรียบไว้ว่า คนไม่มีสติ เปรียบเหมือนคนเดินกลางพายุโดยไม่ลืมตา ล้มแล้วล้มอีก เจ็บแล้วเจ็บซ้ำ ทั้งที่หากลืมตา มองทาง และเดินอย่างระมัดระวัง ก็จะผ่านพายุไปได้ ปัญหาชีวิตก็เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการเงิน ปัญหาครอบครัว ปัญหาความรัก ปัญหาสุขภาพ หรือปัญหาจากการงาน สิ่งแรกที่ต้องทำไม่ใช่การแก้ แต่คือการรู้ทันใจตัวเอง รู้ทันว่าเรากำลังกลัวอะไร รู้ทันว่าเรากำลังโกรธใคร รู้ทันว่าเรากำลังคาดหวังเกินไปหรือไม่ เพราะปัญหาหลายอย่างไม่ได้หนักเพราะเหตุการณ์ แต่หนักเพราะความคิดที่เราใส่ลงไป พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องอริยสัจสี่ ซึ่งเป็นหัวใจของการแก้ปัญหาชีวิต เริ่มจากการยอมรับความจริงว่า ทุกข์มีอยู่จริง ไม่ปฏิเสธ ไม่หลอกตัวเอง ไม่ฝืนยิ้มทั้งที่ใจร้องไห้ เมื่อเห็นทุกข์ตามความเป็นจริง ใจจะเริ่มสงบ และเมื่อใจสงบ ปัญญาจะเริ่มทำงาน เราจะมองเห็นเหตุแห่งทุกข์ เห็นว่าความทุกข์นี้เกิดจากอะไร เกิดจากความยึด ความอยาก ความกลัว หรือความหลง และเมื่อเห็นเหตุ ทางแก้ก็ไม่ใช่เรื่องลึกลับอีกต่อไป เพราะพระพุทธองค์ทรงชี้ทางไว้อย่างชัดเจนว่า เมื่อเหตุหมด ทุกข์ย่อมดับ ไม่ต้องไปแก้ที่ปลายเหตุ แต่แก้ที่ใจ คนจำนวนมากพยายามเปลี่ยนโลก เปลี่ยนคนอื่น เปลี่ยนสถานการณ์ แต่ลืมเปลี่ยนใจตัวเอง ทั้งที่ใจนี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง สติจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่เรื่องของนักบวชเท่านั้น แต่เป็นธรรมะของคนธรรมดาที่อยากมีชีวิตที่ไม่พังกลางปัญหา สติคือการรู้ตัวในสิ่งที่กำลังคิด กำลังพูด และกำลังทำ เมื่อมีสติ คำพูดจะนุ่มลง การตัดสินใจจะรอบคอบขึ้น และการกระทำจะไม่สร้างปัญหาใหม่ซ้ำเข้าไปอีกด้วย เพราะปัญหาส่วนใหญ่ในชีวิตไม่ได้มาจากศัตรูภายนอก แต่มาจากการขาดสติของตัวเราเอง พระพุทธองค์ไม่เคยสอนให้เราหนีปัญหา แต่สอนให้เราอยู่กับปัญหาอย่างไม่ทุกข์ อยู่กับความจริงอย่างไม่บาดเจ็บใจ และเดินผ่านความยากลำบากด้วยความเข้าใจ หากวันนี้ท่านกำลังรู้สึกว่า ปัญหามันหนักเหลือเกิน ขอให้ลองหยุดฟังเสียงใจตัวเองสักครู่ ไม่ต้องรีบแก้ ไม่ต้องรีบตัดสิน แค่หายใจเข้าออกอย่างรู้ตัว ใจจะเริ่มมีพื้นที่ให้ปัญญาได้ทำงาน เพราะในความเงียบของใจ คำตอบมักจะปรากฏขึ้นเสมอ ไม่ใช่คำตอบที่มาจากใคร แต่เป็นคำตอบที่เกิดจากสติและปัญญาภายในตัวเราเอง พระพุทธเจ้ายืนยันว่า มนุษย์ทุกคนมีศักยภาพที่จะพ้นทุกข์ ไม่ว่าปัญหาจะหนักเพียงใด หากมีสติเป็นเครื่องนำทาง ปัญหานั้นย่อมมีทางออกเสมอ เพียงแต่เราอาจต้องใช้เวลา ความอดทน และความเข้าใจตนเองมากขึ้น และธรรมะที่แท้จริง ไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไปทันที แต่ทำให้ใจเราแข็งแรงพอที่จะอยู่กับปัญหาโดยไม่แตกสลาย และนี่แหละคือพลังของสติ ตามหลักพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อเราพูดถึงสติตามหลักพระพุทธศาสนา สติไม่ใช่แค่การระลึกรู้แบบผิวเผิน แต่คือการรู้เท่าทันความจริงของชีวิตในทุกขณะ รู้ทั้งสุขและทุกข์โดยไม่หลงไปกับมัน รู้ทั้งสมหวังและผิดหวัง โดยไม่ปล่อยใจให้แตกสลาย พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ปัญหาทั้งหลายไม่ได้ทำให้คนพัง แต่ความหลงผิดในปัญหาต่างหากที่ทำให้คนล้ม เพราะเมื่อใดที่เราหลงคิดว่าปัญหาคือเรา ทุกข์คือชีวิตของเรา เมื่อนั้นใจจะมืดบอด มองไม่เห็นแม้แต่ทางที่อยู่ตรงหน้า สติทำหน้าที่เหมือนแสงตะเกียงในความมืด ไม่ได้ทำให้หนทางหายไป แต่ทำให้เราเห็นว่าควรก้าวอย่างไร ควรหยุดตรงไหน และควรระวังสิ่งใด คนที่มีสติจึงไม่ใช่คนที่ไม่มีปัญหา แต่คือคนที่ไม่ปล่อยให้ปัญหาครอบงำใจ หลายครั้งที่ชีวิตดูเหมือนไม่มีทางออก ไม่ใช่เพราะทางตันจริงๆ แต่เพราะใจเรากำลังถูกรัดแน่นด้วยความกลัว ความกลัวว่าจะผิด ความกลัวว่าจะล้ม ความกลัวว่าจะไม่เป็นอย่างที่หวัง และเมื่อใจถูกความกลัวครอบงำ สติจะอ่อนแรงลงทันที พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า ความกลัวทั้งหลายไม่ได้เกิดจากอนาคต แต่เกิดจากความคิดที่เราสร้างขึ้นในปัจจุบัน เมื่อเรามีสติอยู่กับปัจจุบัน ความกลัวจะค่อยๆคคลาย เพราะปัจจุบันขณะนี้เรามักจะยังไม่พังอย่างที่ใจคิด ปัญหาหนักเพราะใจแบกมันไว้ทั้งวันทั้งคืน คิดซ้ำ คิดย้ำ คิดวน จนกลายเป็นทุกข์ซ้อนทุกข์ แต่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความคิดไม่ใช่ตัวเรา อารมณ์ไม่ใช่ตัวเรา และปัญหาก็ไม่ใช่ตัวเรา สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงสภาวะที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป เมื่อใดที่เรามองปัญหาด้วยสติ เราจะเริ่มเห็นว่า ทุกข์มีอายุของมัน ไม่มีความทุกข์ใดอยู่กับเราตลอดไป เหมือนลมหายใจที่เข้าแล้วต้องออก เหมือนกลางวันที่ต้องเปลี่ยนเป็นกลางคืน ทุกอย่างล้วนเป็นไปตามกฎแห่งความไม่เที่ยง คนที่ขาดสติมักเผลอคิดว่า ฉันจะทุกข์อย่างนี้ตลอดไป แต่คนที่มีสติจะรู้ว่า ทุกข์นี้กำลังเกิด และวันหนึ่งมันจะดับ เพียงความเข้าใจตรงนี้ ใจก็เบาลงอย่างมหาศาล พระพุทธองค์ทรงสอนให้เราฝึกดูใจเหมือนผู้สังเกตการณ์ไม่ต้องรีบเข้าไปตัดสิน ไม่ต้องรีบเข้าไปผลักไส แค่ดูด้วยความเมตตา เหมือนเรานั่งดูเมฆลอยผ่านฟ้า เมฆไม่ได้เป็นฟ้า และฟ้าก็ไม่เคยเปื้อนเพราะเมฆ ใจของเราก็เช่นเดียวกัน ความทุกข์เป็นเพียงเมฆ ใจแท้คือฟ้าที่กว้างใหญ่ แต่เพราะเราเผลอคิดว่าเมฆคือฟ้า เราจึงหลงทุกข์อย่างไม่มีที่สิ้นสุด สติจึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้เราแยกออกว่า อะไรคือเหตุการณ์ อะไรคือความคิด และอะไรคือความจริง เมื่อแยกออกได้ ใจจะไม่จมไปกับเรื่องราว และปัญญาจะเริ่มทำหน้าที่อย่างสง่างาม พระพุทธองค์ไม่เคยสัญญาว่าการมีสติจะทำให้ชีวิตง่าย แต่ทรงสัญญาว่าการมีสติจะทำให้ใจไม่หลง และเมื่อใจไม่หลง ชีวิตจะไม่พาเราไปสู่ความพังซ้ำซาก ปัญหาบางอย่างแก้ได้ด้วยการลงมือทำ ปัญหาบางอย่างแก้ได้ด้วยการปล่อยวาง และปัญหาบางอย่างแก้ได้ด้วยการยอมรับ แต่ไม่ว่าปัญหาจะอยู่ในรูปแบบใด สิ่งที่ต้องมีเสมอคือสติ เพราะหากไม่มีสติ แม้ทางออกจะอยู่ตรงหน้าเราก็มองไม่เห็น การยอมรับตามหลักธรรมไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการยอมรับความจริงเพื่อไม่ให้ใจต่อต้านความจริง เพราะการต่อต้านความจริงคือรากของความทุกข์ที่ลึกที่สุด พระพุทธองค์ทรงสอนให้เรากล้าดูความจริงของชีวิต กล้าดูความไม่สมบูรณ์ กล้าดูความผิดพลาด และกล้าดูความเปลี่ยนแปลง เพราะเมื่อเรากล้าดู ใจจะไม่ต้องหนี และเมื่อใจไม่หนี สติจะตั้งมั่น สติที่ตั้งมั่นจะทำให้เราเห็นว่าปัญหาทุกอย่างมีเหตุและปัจจัย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นลอยๆ เมื่อเห็นเหตุ ใจจะไม่โทษฟ้า ไม่โทษดิน ไม่โทษคนอื่น แต่หันกลับมาดูว่าเราจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ได้บ้าง และเมื่อการเรียนรู้เกิดขึ้น ปัญหาจะค่อยๆ เปลี่ยนบทบาท จากศัตรูกลายเป็นบทเรียน จากสิ่งที่ทำลายใจกลายเป็นสิ่งที่หล่อหลอมใจให้ลึก แข็งแรง และอ่อนโยนขึ้นพร้อมกัน ทั้งหมดนี้คือแก่นของพระธรรมคำสอนที่พระพุทธเจ้าทรงมอบไว้ให้มนุษย์ ไม่ใช่เพื่อหนีโลก แต่เพื่ออยู่กับโลกอย่างมีสติ ไม่ใช่เพื่อหลบทุกข์ แต่เพื่อเข้าใจทุกข์อย่างไม่หวาดกลัว
เมื่อชีวิตเดินมาถึงจุดที่มืดมนที่สุด จุดที่ไม่เห็นทางออก จุดที่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะต้องลุกขึ้นไปเพื่ออะไร ณ เวลานั้นเอง สติจะไม่มาในรูปของความสงบงดงาม แต่จะมาในรูปของการประคองใจไม่ให้พัง พระพุทธเจ้าทรงเข้าใจความมืดของจิตใจมนุษย์อย่างลึกซึ้ง เพราะก่อนจะตรัสรู้ พระองค์เองก็เคยเดินผ่านความมืดนั้นมาแล้ว ความมืดที่เต็มไปด้วยความกลัว ความสงสัย และความทุกข์ที่บีบคั้นจนแทบหายใจไม่ออก ในยามที่ชีวิตมืดมน สติไม่ได้หมายถึงการคิดบวก ไม่ได้หมายถึงการฝืนเข้มแข็ง และไม่ได้หมายถึงการบอกตัวเองว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป แต่สติคือการยอมรับอย่างอ่อนโยนว่า ตอนนี้ใจฉันกำลังไม่ไหว เพียงแค่กล้ายอมรับความจริงข้อนี้ ใจก็หยุดวิ่งหนี และเมื่อใจหยุดวิ่งหนี ความทุกข์จะไม่ขยายตัวจนเกินจำเป็น เพราะความทุกข์ที่รุนแรงที่สุดไม่ใช่ความมืด แต่คือการต่อต้านความมืดนั้นด้วยความตื่นตระหนก พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ในยามทุกข์หนัก อย่าเพิ่งมองหาทางสว่างไกลๆ แต่ให้มองแสงเล็กๆ ที่อยู่ใกล้ตัวที่สุด แสงนั้นอาจเป็นเพียงลมหายใจเข้าออก หรือการรู้ตัวว่าหัวใจยังเต้นอยู่ แค่นั้นก็พอแล้วในขณะนั้น สติเมื่อชีวิตมืดมน คือการอยู่กับปัจจุบันอย่างซื่อตรง ไม่ลากอดีตมาซ้ำเติม และไม่ดึงอนาคตมาข่มขู่ใจ เพราะอดีตแก้ไม่ได้ และอนาคตยังมาไม่ถึง แต่ปัจจุบันคือที่เดียวที่เรายังมีพลังจะดูแลใจตัวเอง หลายคนล้มลงในความมืด ไม่ใช่เพราะความมืดลึกเกินไป แต่เพราะใจเผลอคิดว่าฉันต้องออกจากตรงนี้ให้ได้เดี๋ยวนี้ และเมื่อบีบคั้นตัวเองเช่นนั้น ใจก็ยิ่งอ่อนแรงลง พระพุทธเจ้าทรงสอนอย่างเมตตาว่า บางช่วงของชีวิตเราไม่จำเป็นต้องรีบเดิน แค่ไม่ถอยหลัง ไม่ทำร้ายตัวเอง และไม่สิ้นหวังก็ถือว่าเพียงพอแล้ว เพราะการยืนอยู่กับความมืดโดยไม่แตกสลาย นั่นคือสติขั้นลึก ในความมืด สติจะสอนให้เราฟังเสียงใจอย่างแท้จริง ฟังโดยไม่ตัดสิน ฟังโดยไม่รีบแก้ ฟังเหมือนเรานั่งอยู่ข้างคนที่กำลังร้องไห้ ไม่จำเป็นต้องพูดอะไร แค่อยู่ตรงนั้นด้วยความเข้าใจ พระพุทธองค์ทรงเปรียบจิตใจมนุษย์ในยามมืดมน เหมือนบาดแผลที่เปิดอยู่ หากเราเผลอไปเขย่า ไปซ้ำเติม ไปตำหนิ แผลนั้นจะยิ่งลึก แต่หากเราใช้สติประคองด้วยความเมตตา แผลจะค่อยๆสมานตัวเองตามธรรมชาติ สติในยามมืดมนจึงไม่ใช่การเอาชนะ แต่คือการไม่ทอดทิ้งตัวเอง ไม่ว่าชีวิตจะพาเราไปอยู่จุดไหน ใจยังเลือกที่จะอยู่ข้างตัวเองได้เสมอ พระพุทธองค์ทรงสอนว่า แม้ในคืนที่มืดที่สุด ธรรมะก็ยังทำหน้าที่ของมันอยู่ เพียงแต่แสงของมันอาจไม่ได้สว่างจ้า แต่อยู่ในรูปของความอดทน ความอ่อนโยน และการไม่ทำร้ายใจตนเอง เมื่อเรามีสติพอจะอยู่กับความมืด เราจะเริ่มเห็นว่าความมืดไม่ได้ทำลายทุกอย่าง มันทำลายเพียงภาพลวงตาที่เราเคยยึดไว้ และเปิดโอกาสให้ใจได้กลับมาอยู่กับความจริงอย่างเรียบง่าย ในความมืด ใจจะค่อยๆเรียนรู้ว่า เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่ง ไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลา และไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรกับใคร แค่มีสติหายใจอยู่กับวันนี้ก็เพียงพอแล้ว พระพุทธองค์ทรงสอนว่า เมื่อใจหยุดดิ้นรนกับความมืด ความมืดจะเริ่มเปลี่ยนหน้าที่ จากสิ่งที่น่ากลัว กลายเป็นพื้นที่พักใจ จากสิ่งที่บีบคั้น กลายเป็นบทเรียนที่ลึกที่สุดของชีวิต และในที่สุด เมื่อสติค่อยๆตั้งมั่น แม้เพียงเล็กน้อย ความมืดจะไม่หายไปทันที แต่ใจเราจะไม่กลัวมันอีกต่อไป เพราะเราได้เรียนรู้แล้วว่า แม้ในความมืดที่สุด ใจที่มีสติก็ยังไม่หลงทาง
ในความมืดที่ลึกที่สุดของชีวิต จะมีช่วงหนึ่งที่แม้แต่คำว่าหวังก็ฟังดูไกลเกินเอื้อม ช่วงที่ตื่นขึ้นมาแล้วไม่รู้จะลุกไปเพื่ออะไร ช่วงที่หัวใจอ่อนแรงจนไม่อยากอธิบายความเจ็บปวดให้ใครฟังอีกต่อไป ณ จุดนั้นเอง สติจะไม่ได้มาในรูปของถ้อยคำสวยงาม แต่จะมาในรูปของความนิ่งเงียบที่ยังไม่ยอมตายไปจากใจ พระพุทธองค์ทรงสอนอย่างลึกซึ้งว่า ความมืดมนไม่ใช่ความผิดของใคร และไม่ใช่เครื่องหมายของความล้มเหลว แต่มันคือสภาวะหนึ่งของชีวิตที่ทุกคนต้องพบ ไม่ช้าก็เร็ว ไม่เลือกฐานะ ไม่เลือกวัย และไม่เลือกศรัทธา สติในระดับลึก คือการยอมรับว่าชีวิตช่วงนี้ไม่ได้สวยงาม โดยไม่รู้สึกผิด ไม่โทษตัวเอง และไม่พยายามฝืนให้มันสว่างขึ้น ทั้งที่ใจยังไม่พร้อม เพราะการฝืนแสงในวันที่ใจยังมืด คือการเพิ่มภาระให้หัวใจที่บอบบางอยู่แล้ว พระพุทธองค์ทรงสอนให้เราเคารพสภาวะของใจ เหมือนที่เรายอมรับฤดูกาลของธรรมชาติ ฤดูฝนไม่ใช่ฤดูที่ผิด และฤดูหนาวก็ไม่ใช่ความล้มเหลวของปี ใจที่มืดมนก็เช่นเดียวกัน มันไม่ได้ผิด มันแค่กำลังผ่านฤดูของมัน เมื่อใจอยู่ในความมืดลึก สติจะสอนให้เราลดขนาดของชีวิตลง จากการคิดทั้งชีวิต เหลือแค่คิดวันนี้ จากการแบกทั้งอนาคต เหลือแค่ประคองลมหายใจในขณะนี้ เพราะบางครั้งการไม่พังในวันนี้ คือชัยชนะสูงสุดของคนที่อยู่ในความมืด พระพุทธองค์ทรงกล่าวว่า ใจที่ทุกข์หนักไม่ต้องการคำสอนมาก แต่ต้องการความเข้าใจ และสติคือความเข้าใจที่ไม่ใช้คำพูด เป็นความเข้าใจที่บอกใจว่า ไม่เป็นไรนะ ที่วันนี้จะไม่ไหว ในความมืด สติจะไม่ถามว่าทำไมฉันถึงเป็นแบบนี้ แต่จะถามอย่างอ่อนโยนว่า ตอนนี้ใจต้องการอะไร และคำตอบมักจะเรียบง่ายกว่าที่คิด บางครั้งก็แค่พัก บางครั้งก็แค่ร้องไห้ และบางครั้งก็แค่ไม่ต้องเข้มแข็ง พระพุทธองค์ทรงสอนว่า การร้องไห้ด้วยสติไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือการปล่อยความหนักออกจากใจโดยไม่ทำร้ายตัวเอง น้ำตาที่ไหลอย่างรู้ตัวจะไม่พาใจหลง แต่จะพาใจกลับมาอยู่กับความจริง เมื่อเรากล้าอยู่กับความมืดโดยไม่หนี ใจจะเริ่มเห็นว่า ความมืดไม่ได้กลืนกินทุกอย่าง มันกลืนกินเพียงภาพฝัน ความคาดหวัง และตัวตนที่เราเคยยึดไว้แน่น เหลือไว้เพียงความเป็นมนุษย์ที่บอบบาง แต่จริงแท้ สติในระดับนี้จะพาเราออกจากการต่อสู้ไปสู่การยอมรับอย่างสงบ ไม่ใช่ยอมแพ้ชีวิต แต่ยอมรับความจริงเพื่อหยุดการทรมานใจตนเอง เพราะการต่อสู้กับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ คือรากของความทุกข์ที่ลึกที่สุด พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ในความมืดเราไม่จำเป็นต้องมองเห็นทาง แค่ไม่ทำสิ่งใดด้วยความหลงก็เพียงพอแล้ว เพราะเมื่อสติยังอยู่ แม้จะน้อย ใจก็ยังไม่หลงผิดไปทำร้ายตัวเองหรือคนอื่น ในคืนที่ยาวนานที่สุด สติอาจมาในรูปของการลุกขึ้นมานั่งเงียบๆ การฟังเสียงลมหายใจ หรือการพนมมือไหว้พระทั้งที่ใจยังสั่น สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่พิธีกรรม แต่คือการบอกใจว่า ฉันยังไม่ทิ้งตัวเอง และเมื่อคืนผ่านไปทีละคืน แม้ความมืดจะยังอยู่ แต่ใจจะเริ่มมีความคุ้นเคย ไม่ตื่นตระหนก ไม่ดิ้นรน และไม่หวาดกลัวเหมือนเดิม เพราะสติได้ทำหน้าที่ของมันแล้ว คือการรักษาใจให้รอดจากการหลง พระพุทธองค์ทรงสอนไว้อย่างลึกซึ้งว่า ใจที่ผ่านความมืดด้วยสติจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันจะอ่อนโยนขึ้น ลึกขึ้น และเข้าใจความทุกข์ของผู้อื่นมากขึ้น เพราะมันเคยเจ็บจริง และรอดมาด้วยความเข้าใจ สติเมื่อชีวิตมืดมน จึงไม่ใช่แสงที่ทำให้ฟ้าสว่างทันที แต่เป็นมือที่จับหัวใจไว้ไม่ให้ตกลงไปในความหลง และตราบใดที่มือข้างนั้นยังไม่ปล่อย ใจก็ยังไม่หลงทาง แม้จะยังอยู่ในความมืดก็ตาม
ก่อนที่เสียงธรรมในค่ำคืนนี้จะค่อยๆแผ่วลง ขอฝากบางสิ่งบางอย่างไว้ในใจของท่านผู้ฟังทุกท่าน หากวันนี้ชีวิตของท่านยังมืดมน ยังไม่เห็นทางออก และยังรู้สึกว่าหัวใจอ่อนแรง ขออย่าเพิ่งตัดสินตัวเองว่าแพ้หรือพัง เพราะตามหลักพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า การที่เรายังมีสติรู้ตัวอยู่กับความมืดนั่นคือการเดินอยู่บนทางที่ไม่หลงแล้ว สติอาจไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไปในทันที แต่สติจะทำให้ใจเราไม่แตกสลายไปพร้อมกับปัญหา และเมื่อใจไม่แตก วันหนึ่ง ปัญญาจะค่อยๆทำหน้าที่ของมันเอง พาเราออกจากความทุกข์ด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยการฝืนหรือการหนี หากคืนนี้ท่านยังเหนื่อย ยังไม่ไหวขอเพียงแค่พักใจไว้ตรงนี้ พักอยู่กับลมหายใจ และรู้ว่าท่านไม่ได้เดินอยู่ลำพัง ยังมีพระธรรมคำสอนเป็นแสงเล็กๆ คอยประคองใจอยู่เสมอ ช่องสุขใจได้ฟังธรรม ขอเป็นพื้นที่เล็กๆ แห่งนี้ ที่คอยอยู่เป็นเพื่อนท่านในวันที่ใจหนัก ในคืนที่ยาวนาน และในช่วงเวลาที่ต้องการธรรมะเป็นที่พึ่งทางใจ
หากเนื้อหานี้พอจะช่วยให้ใจของท่านเบาลงได้แม้เพียงเล็กน้อย ขอเชิญกดติดตามช่องสุขใจได้ฟังธรรมไว้ เพื่อเราจะได้เดินทางบนเส้นทางแห่งสติและปัญญาไปด้วยกัน ขออำนาจแห่งพระธรรมคุ้มครองใจท่านผู้ฟังทุกท่าน ให้มีสติรู้ตัวในทุกย่างก้าว มีความสงบแม้ในวันที่ชีวิตไม่ง่าย และค่อยๆพบทางออกที่เหมาะสมกับหัวใจของตนเองในเวลาที่ควรเป็น เจริญพร